กี ซี ยู สวัสดีครับ ปันโร เป็นยัง
ลูก
ยางแบน ยางรั่วเหรอ
ยางหัวเหรอ
หมอ โอ้ วะฮะ
เห็นไหมเห็นไหม
นึกว่าจะน้ำมันหมดจะได้ยันไปให้
เฮ้ย
อ๋อ <laughs> ยางแบนเพิ่นว่านะครับยางรั่วนะครับ เอฟ ซี เอกกี้ก็นึกว่าเพิ่น <coughs> น้ำมันหมดเนาะจะได้ยันนะครับ ยันรถไปให้นะครับไม่ได้ยันคนจูง <laughs> ยันรถเนาะ เอฟ ซี เนาะเพราะอ่าพอดีเห็นนะครับเพิ่นจูงรถมอไซค์ไปนะครับ เอฟ ซี นะเอกกี้ ซี ยู ก็ สอบถามนะครับนะเดี๋ยวไปเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ เอฟ ซี นะครับเมื่อกี้นะครับ แวะบ้านงานนะครับบ้านงานบ้านบุญนะครับมันจะมีงานบุญนะครับแจกข้าวนะครับแจกข้าวหาคนเสียชีวิตเนาะเอกกี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับเพราะว่านะครับ ในงานมีเพลงเสียงดังนะครับนะเราไม่ไปรบกวนเขานะครับนะเราไปร่วมงานเฉยๆนะครับ เอฟ ซี นะครับ เราไปร่วมงานไป เบิ่งบรรยากาศแล้วก็ อ่าไปเป็นแขกในงานให้เขานะครับแต่ออกมาอีกทีก็นะครับ มาเจอคุณลุงเมื่อกี้นี่ครับผมนะครับน้ำมันหมดนะ <laughs> น้ำมันรถแกหมดนะครับเอกกี้ก็เลยสอบถามว่าเอ้ยขออภัยแกจูงรถเนาะ แกจูงรถนะครับไม่ใช่น้ำมันหมดนะครับ อ่า ยางรั่วนะครับแกยางรั่วถ้ายางรั่วเรานั่งคล่อมแล้ว อ่ายันไปให้ไม่ได้นะ เอฟ ซี นะครับแต่ถ้าน้ำมันหมดเนี่ยนะคล่อมแล้วเราพอจะยันให้ได้อยู่นะครับนะ ก็ถือว่า เอกกี้ก็ไม่ได้ช่วยเหลือเขานะครับนะก็ตามที่เห็นแหละครับทุกคน
เปลี่ยน
ฮะ
เยี่ยมแบบแยกตาน่ะมาบ้าน
ไม่ผ่าน จะเปิดน้ำบ่
ปิดล่ะ
ปิด
อันนี้เยอะดอยปิดดอก
โอ้
มันเยอะนี่
ปิดน้ำน้ำหมดแล้วเนาะ
มาหมดเลย
โอ้เอาเอาเอา <laughs>
โยนห้อยตะโรห้อยจีเมีย
เนาะเอาเอานะครับ เพิ่นมานะครับปิดน้ำนะครับเพราะว่าน้ำเริ่มเหลือน้อยแล้ว เอฟ ซี นะครับนะน้ำในอ่างเริ่มเหลือน้อยนะครับ เพิ่นเจอนะครับเพิ่นก็มาปิดไว้นะครับนะ เดี๋ยวจะไม่พอนะครับไม่พอนะการเกษตรเรานะข้าวนะครับ เดี๋ยวข้าวแห้งแห้งก่อนนะครับแห้งก่อน น้ำ น้ำหมดนะแล้วเดี๋ยวมันจะ ผลผลิตก็ถือว่าจบเฮเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะ ช่วงกำลังตั้งท้องทำเม็ดเนี่ยนะครับ น้ำเนี่ยต้องแช่อยู่ตลอดเวลานะครับนะข้าวเรานะครับน้ำต้องแช่ในนาตลอดนะฮะ ถ้าไม่มีน้ำนะครับข้าวเขาก็ อาจจะมีเม็ดไม่สมบูรณ์นะ เอฟ ซี เนาะนะ ถ้าสมมติว่านะครับน้ำแห้งก่อนไอตัวที่ออกกำลังจะตั้งเม็ดนี่ก็ไม่เต็มนะครับไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะ เอฟ ซี นะครับนะ ก็ถือว่านะครับสำคัญมากเลยนะน้ำเนี่ยนะฮะ แต่ช่วงที่แบบว่านะครับ จะเกี่ยวนะครับถ้ายังมีน้ำขังเขาก็จะปล่อยออกนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะเพราะว่าไม่งั้นนะครับรถ รถเกี่ยวเขาก็จะจมได้นะครับนะ เสือไอ้ต้นดอกแคนา ไหนไหน มีอยู่บ่
มันมีอยู่มันกำลังลง
นู่นใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวคอยสิไปเก็บดอกแคนะโอ้โห เนี่ยฟืน ไม้ยูคาเพิ่นทำฟืนไว้เอาไปเผาถ่านบ่หรือเฮ็ดจังไดนี่
ไปตัดดังใส่เตา
อ๋อเป็นเชื้อเพลิง
ไม่ไปเก็บได้กี่ได้ไปไว้
เฮ้ยบ่ได้บ่ได้เดี๋ยวคอยฟ้าวไปแล้วทางนั้น
โอ้
ได้ไม่ได้ไม่ได้
เห็นให้มันเหลืออยู่ดอกนึงขาวๆเห็นนั้น
โอเคโอเค เดี๋ยวผมไปแล้วครับ
ไอ้รื่นหน่อย
ฮะ
เสารื่นน่ะ
สาวรื่นนี่เหรอ
ข้างหน้าน่ะไอ้เสารื่นไอ้
<laughs> ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มคู่นี้
รู้มันมองหน้าน่ะ
เฮ้ย
มันว่าข้างนั้นมันเห็นมึงมันอยากกินน่ะ
เอาอย่าอยากกินเหรอ
อยากกิน
อ๋อ ขอจับหัวควาย สาวรื่นเหรอ นะครับ เอกกี้ซียูนะครับ โอ้ยอย่าตกใจอย่าตกใจ นะครับจะมา เก็บดอกแคนะครับนะเก็บดอกแคนา นะครับเอาไปทำ อาหารเนาะไปเฮ็ดจมป่นเฮ็ดแจวเอาไปลวกกินกับแจวนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะ นี่ก็นา ที่ของพี่นะครับนะ พี่ชายพี่บ่าวไทโซ่นะครับก็เหมือนพี่ชายเอกกี้นี่แหละครับทุกท่านนะครับนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดินไปถึงนู่นก็เนาะ เอฟ ซี เนาะ